สวัสดีครับ วันนี้เอ่อหน้าทุเรียนนะครับผม ผมก็มา ลองรีวิวนะครับว่า เมื่อเราทานทุเรียนแล้วอะ นี่ครับ เมื่อเราทานทุเรียนแล้วครับผม แล้วเราจะสามารถเพาะเมล็ดตรงนี้ได้อย่างไรครับ นี่เราก็เลยต้อง ไปเลือกทุเรียนนะครับ ที่เนื้อหวานอร่อยจากร้านเลยนะครับ แล้วมาชิมดู แล้วเดี๋ยวเราจะได้เพาะเม็ดกันนะครับผม นี่ครับ อันนี้เราก็ ทานไปสามเม็ดนะครับ อันดับแรกนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับผม ก็เอาเม็ดทุเรียนนะครับ มาล้างน้ำก่อนครับ นะ ล้างน้ำนะครับทำความสะอาด ตรงคราบมันๆตรงนี้ครับ จะทำให้เม็ดทุเรียนนะขึ้นได้ง่ายครับ อันนี้ เราจะมาลองทดสอบกันดูนะครับว่า วิธีนี้ภายในสามวันเนี่ยจะมีเม็ดงอกยังไงบ้างครับ นะ แล้วขูดตรงนี้ครับทำความสะอาดให้เกลี้ยงครับ เห็นไหมครับ เพราะตรงนี้จะเป็นที่งอกของ รากทุเรียนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูนะครับว่า ขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเราจะติดตามกันดูนะครับว่า ทุกครั้งเลยเนี่ยไอ้ทุกจนทุกวันเลยเนี่ยจน ทุเรียนเนี่ยงอกออกมาครับ ก็เราก็เตรียมน้ำนะครับ อ่าอันนี้ครับขูดให้จนถึงอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เนาะ อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ล้างคราบมันเขาออกครับ ทุเรียนลูกนี้รับประกันว่า อร่อย เนื้อหนาหอมแล้วก็เม็ดลีบ เม็ดนิดเดียวเองไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ อืม โอเค เอาละ เอาละเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ นี้นะครับ ขูดตรงเนื้อตรงนี้ออกครับ ที่จริงแล้วผมก็มีลองเพาะดูนะครับว่า หลากหลายวิธีครับ มีวิธีในการเพาะวางไว้ ในถุงดินเราเลย อัตราการงอกก็มีครับเกิดแต่ค่อนข้างจะน้อยครับ ก็ บางทีเราก็ต้องลองทำหลายๆวิธีครับ เราจะรู้ว่า วิธีไหนจะเหมาะกับ เมล็ดชนิดไหนบ้างเม็ดทุเรียน แล้วก็แต่ละสายพันธุ์ ครับ อ่า อันนี้ก็จะ ขูดตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ล้างให้เกลี้ยงเลย นี่ครับ เราก็มาดูว่าตรงไหนอีก เหลือนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับอ่า เอาละเม็ดสุดท้ายละ เพิ่งกินกันสดๆร้อนๆเลย นี้ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ที่ที่ใคร เอ่อบ้านใครพอมีที่ว่างๆสักนิดนึงหรือว่ามีสวนอย่างเงี้ยครับ ก็ลองทำกันดูครับแล้วลอง มาแชร์กันดูครับว่า เอ่อผลลัพธ์เป็นยังไงมีปัญหายังไงบ้างครับ โอ้โหเม็ดนี้รีบมากครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า อืมทุเรียนอันนี้เนี่ยอร่อยมากเลยครับ นี่ครับ เม็ดรีบมากเลย ก็เวลาเนี่ยเราก็ดูครับ ดูความเกลี้ยงเนาะ ก็ไม่ต้องเกลี้ยงมากนะครับประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับ เนาะ เอาละโอเค นี้ทำยังไงต่อครับนี่ครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์อีกอันหนึ่งเอาไว้อัด แล้วก็ใส่น้ำแค่พอท่วมเม็ดทุเรียนสัก ครึ่งเม็ดนะครับผม แล้วก็วางไว้เราก็จะวางไว้อย่างนี้นะครับ เอ่อประมาณสามวันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันทีละวันว่า เม็ดทุเรียนเนี่ยเขาจะมีการเจริญเติบโตยังไงบ้าง ครับผม เรามาดูกันนะครับวันที่หนึ่งนะครับ ผ่านมาแล้วหนึ่งวันนะครับของการเพาะเม็ดทุเรียนนะครับจะเห็นว่า มี เริ่มมีตุ่ม ตรงนี้ครับที่เราขูดเมื่อวานครับ ยื่นออกมาแล้วครับผม เห็นไหมครับสองเม็ด เนาะ อีกเม็ดหนึ่งก็ยังนิ่งอยู่เลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง ดูกันนะครับว่าภายในสามวันนี้ เมล็ด ตรงนี้เนี่ยที่งอกเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ครับผม อันนี้วันที่สองนะครับ จะเห็นว่า มีรากงอกออกมาที่ยาวขึ้นนะครับ ทั้งสองเมล็ดเลยนะครับ ส่วนเม็ดนี้ ก็จะมีตรงนี้นะ ที่เหมือนจะเริ่มปูดๆขึ้นมา เพราะจริงๆแล้วเม็ดนี้ก็ไม่คิดว่าจะขึ้นนะครับ เพราะว่าเม็ดมันลีบมากเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลองติดตาม วันที่สามกันต่อนะครับผม ครับ สวัสดีครับ เรามาดูวันที่สามกันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า รากยาวออกมาประมาณหนึ่งข้อนิ้วแล้วนะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวต่อไปก็อีกสักวันหนึ่งหรือสองวันเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมดิน วันนี้เราก็จะไปแช่ ขุยมะพร้าวเอาไว้ก่อน ขุยมะพร้าวสับครับ เอาไว้รองก้น ครับผม